สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเพิ่งสึกทำไมกล้าทำสาวที่ถูกสมปองนัวเนียกลางงานเปิดใจช็อกมากไม่คิดว่าพระสึกใหม่จะกล้าทำจากกรณีที่โลกโซเชียลมีการขุดคลิปสมปองนัวเนียผู้หญิงหลังสึกเพียง2 สัปดาห์ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก สำหรับคลิปดังกล่าวสมปองมีการร้องเพลงกับศิลปินสาวสวยอ๋อมแอมละไมแสงทอง โดยตอนแรกก็ร้องเพลงคู่กันตามปกติแต่ก่อนจะจบเพลงสมปองมีการดึงตัวอ๋อมแอมเข้ามาหาตัวเองแล้วก็กอดคอลงเวทีจังหวะหนึ่งจะสังเกตได้ว่าฝ่ายหญิงมีสีหน้าที่ดูตกใจที่สมปองมาแตะเนื้อต้องตัว โดยคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่มีดราม่ากับอีทโปงลางไปแล้วที่มีสาวสวยนั่งบนตักของสมปองในรายการ ซึ่งชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าดูไม่เหมาะสมและผิดหวังที่อดีตพระชื่อดังเปลี่ยนแปลงไปมากหลังสึกทำให้ทางสมปองลั่นวาจากลางโซเชียลว่าจะสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรีอย่างเคร่งครัดแต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีกแถมช่วงนั้นสมปองก็เพิ่งสึกออกมาได้เพียงแค่2 อาทิตย์ทำเอาชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่าบวชมา30 ปีได้อะไรบ้าง ล่าสุดอ๋อมแอมสาวที่สมปองเข้าไปนัวเนียด้วยกลางเวทีได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่าในวันเกิดเหตุนั้นตนได้รับเชิญไปร่วมงานเปิดตัวค่ายเพลงของสมปองซึ่งในช่วงที่ร้องเพลงสาวนาหารักเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับทิศศึกใหม่ด้านสมปองที่อยู่บนเวทีก็เข้ามาโอบกอดตนตอนนั้นยอมรับว่ารู้สึกตกใจไม่คิดว่าทิศศึกใหม่จะทำแบบนี้แต่หลังจากที่แสดงเสร็จสมปองก็มีการขอโทษและแยกย้ายโดยที่ไม่มีการผิดใจกัน ซึ่งหลังจากเธอให้สัมภาษณ์ไปก็ถูกทัวร์ลงอย่างหนักจนเธอต้องออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ข้อความยาวเหยียดว่า 2-3 วันมานี้คลิปดังมากใน TikTok ซึ่งออมแอมก็ลงคลิปไป 2-3 อาทิตย์แล้วก็ตกใจว่าทำไมมีคอมเมนต์ด่าเด้งมาเยอะมากๆและช่วงนี้ข่าวทิดสมปองเป็นกระแสในสังคมคลิปนี้เลยถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นทีมข่าวก็เลยติดต่อออมแอมมาถามประเด็นข่าวต่างๆเกี่ยวกับทิดสมปองซึ่งออมแอมก็ได้ตอบไปตรงๆว่าคือยังไม่ได้ดูข่าวเลยว่าทิดสมปองมีข่าวอะไรบ้างตอนนี้จึงขอไม่ออกความคิดเห็นใดๆถึงประเด็นร้อนตอนนี้แต่ขอตอบเฉพาะในส่วนของคลิปวิดีโอเท่านั้นนะคะและไม่ได้มีอะไรเกินเลยเพราะในงานวันนั้นทิดก็ให้เกียรติศิลปินนักร้องทุกคนไหว้ขอโทษหากทำไม่เหมาะสมและออมแอมเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรขอให้ทุกท่านเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆประเด็นอื่นๆออมแอมไม่ทราบและไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ